คุณก๊อฟครับ เอฟ ซี มาจากสมุทรปราการนะมากับคุณปาครับเวลาประมาณสักแปดโมงเช้าครับช่างแบงค์เช้าตู่เลยเช้าตู่เลยนะครับก็วันนี้วันเสาร์เนาะอ่าคุณก๊อฟไปติดตั้งกล่องมาแล้วมันเบิ้ลไม่ตัดนะสับไม่ระเบิดทำไมไม่เห็นเหมือนในคลิปพี่เลยนะครับตอนติดตั้งก็ถามช่างว่าทำไมมันมันมันเบิ้ลไม่ตัดนะเขาบอกว่าท่อ ท่อเป็นท่อไม่มีหม้อพักมันก็เลยเบิ้ลไม่ตัด อ้าวงงเลยทีนี้ <laughs> ก็บอกว่าช่างแบงก์มันมีทั้งท่อเดิมท่อหม้อพักก็ตัดหมดเลยก็จัดให้ครับจูนใหม่หมดเลยนะตัวรีโวครับกล่องตัวใหม่ล่าสุดตัว ไทเทเนียมไทเทเนียมนี่ ตัวนี้จูนผ่านมือถือปิดเปิดควันได้นะฮะ อยู่โซนกรุงเทพก็สามารถปิดเปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจูนใหม่หมดเลยทั้งสองโหมดเลยสวัสดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีครับ
จูนใหม่หมดเลย
ครับผม
จูนทั้งสองโหมดเลยเป็นไงวันนี้ตัดหรือยัง
ตัดแล้วครับพี่
สับระเบิดไหม
ครับผมสับระเบิด
ลองดูนะ
ครับ
อ่ามันๆดูครับวันนี้จูนควันอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวัยรุ่นหัวคู่ขับแน่ศูนย์ศูนย์สามนะวัยรุ่นหัวคู่ขับครับ ท่อปลายได้สีสุดไม่มีไม่มีหม้อพักของผู้ใหญ่โอนะมีค้ำล่างด้วยฟังเสียงเบิ้ลตัดครับก๊อปเบิ้ล งงงกันไปเบิ้ล อ่าน่าน่า เดี๋ยววิ่งกันครับเดี๋ยวดูควันกันว่าเป็นยังไงจูนผ่านมือถือได้ด้วยไทเทเนียมตัวใหม่ล่าสุดครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป แหมเป็นไงเป็นไงนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก EcuShop ครับไทเทเนียมครับจูนผ่านมือถือในชุดมีของแถมเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณคุณก๊อฟนะมาจากสมุทรปราการนะครับบอกรู้งี้มาหาพี่ทีเดียวมันจบจบไปละผมก็ไปหลายที่เหลือเกินครับว่ามันไม่จบครับจัดให้ครับตามสไตล์ช่างแบงค์รีโวเลยกล่องพ่วงครับทั่วประเทศครับมากันได้เลยสำหรับแบบนี้แบบนี้สับระเบิดดังๆเลย เอ้ามาอีกแล้ว โอเค ขอบคุณคุณก๊อฟครับขอบคุณคุณก้อยด้วยนะแฟนสาวนะครับ มาแต่เช้าเลยไว้เจอกันใหม่ครับรีโวซิ่งครับ